ร็จเมื่อไหร่จะผมมาเลยครับ
ก็สวัสดีค่ะทุกคนที่มารับชม
เอาเอา โอเคครับ
คลิปนี้นะคะ ก็ วันนี้เราจะมาเล่น
กาลิน่าฟรีไฟไฟ
เออ ใช่
ไฟไฟไฟ
Garena Free Fire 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 Fire
ไอไฟ
แล้วจะ
อ่ะ
แล้วคลิปนี้นะ ก็จะลง
ได้ครับ ตอนนี้ผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ
นี่นะคะก็จะเป็นแต่ว่า
ผมมีสอง ผู้ชมครับ ผมมีแค่สองท่านะครับ
ก็
ถ้าผมจะได้ท่าเดี๋ยวผมก็
เรา จะมาทำแบบตั้งใจตั้งใจนะ
ไปหาอะไรทำ เย้อ่าแล้วครับ ตอนนี้มีคนคนมา
เดี๋ยวฉันมาตั้งแบบ
โซนกูจะตาย
ตั้งใจ ไม่ไม่ไม่
ฉะนั้น
ก็
เล่นหมดในนี้ไปก่อน
เล่นเล่นแหลงนะ
ถ้าแรงพี่ตกเมื่อไหร่พี่จะไม่เล่นด้วย
ก็ถ้าแรงไข่ตกก็ไม่ใช่ความผิดฉันนะคะ ก็ความผิด
เป็นความผิดแกทั้งนั้น
ไม่ความผิดเกมความผิดเกมค่ะทุกคนความผิดเกม
แกทำแรงฉัน แกมันเป็นความผิดของแก มันเป็นความผิดของชุน
มันคือความผิดเกมนะคะทุกคน
ไม่ มันคือความผิดของโนชุนนะครับ โนชุนเนี่ยมันเล่นไต่เล่งนะครับ
ไม่อะไม่
โนชุนมันเป็นคนไต่แรงนะครับ
ไม่ไม่ฉันไม่ได้ใจเล็กอ้าวฉันแค่เล่นเฉย
ช่วยผมด้วยครับ อย่าทำร้ายผมครับ อันนั้นเดี๋ยวผมก็ตายไปเลยครับ
ๆ ซื้อ
เตะ
ก็ขอตัดไปนะคะ
โอเค
ก็ตัดคลิปแล้วมันก็
เอ้ย
มานานมากเลยนะ
ว้าว
นี่คือ
พี่ครับ
ตัดคลิปแล้วนะคะ
พี่ครับ
ก็
พี่ครับ
นานมากเลย ตัดคลิปนานมากเลย
มีมีผมขอฟันฟินได้ไหมครับพี่ครับ
ฟันฟิน
พี่ครับ พี่ขอแฟนฟินได้ไหมครับ ฟันฟินนะครับ
ก็
พี่ครับได้ยินผมไหม
ใครอยากมาดูอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเอิน
ก็ได้เลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยแอดดิวันเพลงอะขอโทษด้วยนะคะทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมตัด
ก็จะเปิดเสียงนะ
โอ้ไม่ต้องตัดละ อันนั้นผมขอเปิดเสียงนิดหน่อย
แบบนะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ก็มีคนส่งมานะคะทุกคนก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ นี่ครับอุ้ย
เสียงดังเกินไปค่ะทุกคนเสียงดังเกินไป
โอเคครับ
ไม่เป็นไรนะครับมันเสียงดังเกินไปค่ะไม่มีอะไร
โอ้ยพี่พี่เป็นหัวหน้าแกเหรอผมขอแฟนฟินได้ไหมผมไม่ใช่แมวพี่ครับ
เป็นฟิน ก็ลง
ขอแฟนฟินได้ไหมครับ
เร็วเกินไปนะคะ ก็แหลกอะ
พี่ครับได้ยินไหมครับ
ก็แหลกๆอยู่นะก็แหลกๆอยู่
โอเคเขาน่าจะไม่ได้ยินพวกเรานะครับ
แหลกมากเลยด้วย
เอองั้นเดี๋ยวเวลาผมฟาร์มของเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมขอเงียบๆนะครับ
ก็ เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ อัพ อัพแบบเร็วมาก อัพโคตรเร็ว นโม
อืม
ไม่มีอะไรแค่เรียกไปอย่างนั้นแหละ
เรียกเหรอ